จิต ตั้งมั่นอยู่กับลม ไม่เผลอ ไปคิดนามขันธ์สามก็คือเวทนาสัญญาสังขารคำว่าตั้งมั่นก็คือไม่ได้ไปไหน อยู่กับลมอย่างเดียว เมื่ออยู่กับลมอย่างเดียว ก็จะเห็น ก็คือเห็นชอบ ในมรรค8ข้อที่1ก็คือเห็น ลมหายใจดับ ลม หายใจ ต่อไปก็เกิดก็คือสมุทัย หายใจออก แล้วก็นิโรธสลับกันไป อย่างนี้ สัตว์ ที่เกาะ ดวงจิตหรือวิญญาณ ในเมื่อ ลมหายใจจางคลาย ย้อนกลับมา วิเวก ก็คือจิตตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจ สัตว์ที่เกาะ ดวงจิต ก็ตั้งมั่น จิตจางคลาย กับลมหายใจเพราะลมหายใจเข้าหายใจออกแล้วจางคลายสัตว์ก็จางคลายก็คือ วิราคะ นิโรธก็คือดับ ไม่เหลือ จิตก็ดับ สัตว์ที่เกาะดวงจิตก็ดับตามจิต อันนี้ก็คือ นิโรธ ก็คือ เกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏ ตั้งอยู่ช่วงนี้ยังตั้งอยู่ และไม่ปรากฏการ อื่นๆเมื่อสัตว์ดับ หลุดพ้น จากขันธ์ห้า สัตว์ที่ว่าติดแล้วคล้องแล้ว ในขันธ์ห้า โดยมีตัณหาเป็นเครื่องผูก ก็ดับ สัตว์เป็นผู้เวียนว่ายตายเกิด ไม่ใช่วิญญาณ เมื่อสัตว์ดับหลุดพ้นจากขันธ์ห้า สิ่งหนึ่งปรากฏ สิ่งหนึ่งก็คือ ตัวตน ของเรา ที่มาจาก อีกฟากฝั่งหนึ่งก็คืออมตะธรรมหรือนิพพาน ก็คือความเป็นตัวเป็นตน ของเราเนี่ยก็ปรากฏขึ้น เมื่อสิ่งหนึ่งปรากฏ สลัด คืน ลมหายใจ ต่อไป ปล่อยวางและออกจาก สังสารวัฏ สลัดก็คืออวิชชา ที่เป็นเครื่องกั้นระหว่าง สังคตะกับอสังคตะ ก็ถูกกำจัดไปก็คือ ปล่อยวาง สิ่งหนึ่งสลัดคืนลมหายใจ ปล่อยวางและออกจาก สังสารวัฏ